สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผม BOY Excavator นะครับ สำหรับในคลิปนี้พา FC นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ สนใจนะครับ การสร้างสวนทุเรียนนะครับ ผมอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมเชื่อว่า FC ของผมหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะเป็นชาวสวนนะครับผม <laughs> หรือว่าเฒ่าแก่สวนนะครับ <laughs> ที่แอบดูผมทำงานอยู่ <laughs> โปรดแสดงตัวมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ต้องมาแอบดูผมทำงานนะ แอบดูแต่ไม่เม้นเนี่ยผมรู้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มารับชม งาน ปั่นโคกทุเรียนนะครับผม อยู่ภายในเก๋งเจ้าแคท323 GC New Logo ไอ้หนุ่มมัดกันนะครับผม อันนี้โคก เป็นทำเป็นโคกกระทะคว่ำนะฮะโคกกระทะคว่ำเอาสังเกตง่ายๆนะครับ เอากระทะมาคว่ำมานะนั่นแหละนะครับ โคกกระทะคว่ำ เรียกว่าเหตุผลนะครับก็คือการตัดหญ้าที่ง่ายนะครับ มันวิ่งขึ้นโคกได้นะ แล้วแต่นะฮะคือก่อนจะทำเนี่ยก็ถามเจ้าของก่อนนะฮะ คือบางคนเขาก็ไม่ชอบบางคนก็เอาเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันเร็วแล้วก็ เขาก็มันไม่จำเป็นหรอกนะฮะ บางคนสวนเขาเล็กเงี้ยสวนเขาไม่ใหญ่เงี้ยเขาใช้คนตัดเอาก็ได้นะ แต่บางสวนเขาอาจจะใหญ่เขาอาจจะใช้เครื่องจักร ทุนแรงนะครับ ทุนแรงงานนะครับ ประหยัดแรงงานอะไรประมาณนี้นะ การใช้เครื่องจักรเนี่ยมันเป็นยุคสมัยใหม่นะครับสำหรับการทำเกษตรนะครับ ทำสวนทำอะไรเนี่ยก็จะใช้เครื่องจักร ถ้าพึ่งเครื่องจักรมันก็จะเร็วกว่าคนนะคือเครื่องจักรมันไม่เหนื่อยเนาะ <laughs> คือมันทำงานได้ตลอด โคกในความห่างนะครับ แปลงนี้นะครับเขาปลูก10 คูณ 8นะครับ แนวยาวแนวที่เขาปลูกเนี่ย แนวที่เขาปลูกเนี่ย8นะครับ ส่วนแนวร่องกลางที่เขาใช้รถวิ่งทำงานเนี่ย10 เมตรนะครับ อันนี้ผมตั้งกองไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เคลียร์แบนนะฮะฝนใหม่แล้วนะฮะ เมื่อไหร่มันจะแรงทีก็ไม่รู้เนี่ยไอพายุอะไรนะโนโรโนเราอะไรก็ไม่รู้ ยุโนโฮโนโรอะไรไม่รู้ อ๋อ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ FC ชาวรถขุดนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ขับรถขุดนะครับ สู้ๆกันไปนะครับ บางคนอาจจะตกงานนะครับ ผมรู้นะฮะ บางคนอาจจะตกงาน บางคนอาจจะมีงานทำบางคนก็มีงานทำแต่ทำไม่ได้ บางคนก็อาจจะตกงานมาเป็นเดือนๆก็มีนะ ใช่นะ เพราะว่างานแต่ละพื้นที่นี่ สำหรับหน้าฝนเนี่ยทำได้ไม่ได้ก็อยู่ที่พื้นที่ด้วยนะแต่ละพื้นที่นี่ ก็อาจจะทำไม่ได้เงี้ยที่ต่ำที่อะไรเงี้ยพอน้ำฝนตกมาน้ำท่วมหมดน้ำท่วมหมดเลยอยู่นี่แต่งานเรารู้ว่ามีทำอยู่แล้วแต่ว่า มันทำไม่ได้น้ำท่วมหมดแล้วท่วมทุ่งหมดแล้วอ่ะจะเอาทำไหนได้ใช่ไหมอย่างที่ผมทำเนี่ยถ้าไม่ใช่บนเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะเราที่แฉะที่ต่ำก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่มันเป็นบนเขาพอตกน้ำก็ไหลลงไปข้างล่างหมดนะครับมันก็เลยทำได้เนี่ยยังแปะยางตรงที่ผมเขี่ยดินกันอยู่ข้างล่างนู่นน่ะยังเขี่ยไม่ได้เลยนะครับเขี่ยยังไม่เสร็จเลย ก็น้ำไหลจากข้างบนไปท่วมอยู่ข้างล่างดินแฉะแปะหมดนะ ดินแฉะแบบหมดเลยเหยียบย่ำแทบไม่ได้ดีข้างล่างดินข้างล่างเป็นดินโคลนสระเขาตักขึ้นมาผสมหินผสมอะไรก็เลยพอทำงานได้อยู่แต่ว่ามันยังเละอยู่น้ำขังเต็มเลยนะ ตกหนักไอ้พายุโนโรเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยตกไม่หยุดไม่หย่อนเลย น้ำท่วมไปหมด ก็เห็นต่างจังหวัดก็โดนเต็มๆทางภาคอีสานก็โดนน้ำท่วมเลย น้ำท่วม แต่อย่างจันทร์ก็งวดที่แล้วก็โดนเหมือนกันนะ มาอีกแล้วนะมืดตึบมาแล้วนะมาจากทะเลนะครับ ทิศนู้นนะเป็นทางทะเลทางขุงทางอะไรนะ พายุมันส่วนมากจะมาจากทะเลทั้งนั้นเลยดูไอ แอปที่ตรวจฝนมันมาจากทะเลครับผม ไม่รู้ว่า FC ที่อยู่ต่างจังหวัดโดนฝนหรือน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้นะ ดินก็เป็นดินแดงๆนะครับเขตนี้นะครับอันนี้ที่ผมทำเนี่ยอยู่ตกพรมนะครับท่านผู้ชม เผื่อ FC หลายๆท่านแบบว่าเอ้ย บีบอยทำงานอยู่ไหนว่าวิ่งรถเจออยู่แหม ถ่ายกันได้นะอยู่ริมถนนนะผมรู้เลยนะมี FC 6ล้อวิ่งผ่านทุบหินทุบอะไรก็บีบแต่ใหญ่เลยปอปาดปอแปด ต้องดูผมแหละแหม มันไม่มีใครทำช่อง YouTube เกี่ยวกับ TikTok YouTube หรอกอยู่จังหวัดจันทบุรีแต่ผมคนเดียวเนี่ยนะครับ <laughs> อาจจะมีทำแต่ว่าอาจจะไม่ดังกำลังทำกำลังเริ่มอะไรเงี้ยก็ท้อไปก่อนไม่มีคนดูก็ท้อไปก่อน แต่ว่าช่อง YouTube แบบว่าเยอะที่สุดก็คือ สุรินทร์นะโอ้เยอะจริงๆคือเป็นหมู่บ้าน YouTube เลยมั้งเนี่ย โอ้ดูคลิปคนไหนก็มีแต่คนถ่ายคนดูไม่รู้จะดูใครคือมีแต่คนถือโทรศัพท์ถ่ายหลักๆก็ ดูแค่ช่องใหญ่ๆ อย่างที่จันเนี่ยมีแต่ผมบ้าบอคอแตกถ่ายอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครบ้าเหมือนผมมาถ่ายอะไรกับผมเลยตาย มืดไหมแล้ว โอ้โหโอ้โห หมดตึบมาเลยตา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 ย ชีวิตโชเฟอร์ แมคโคร หน้านี้เป็นหน้าฝนทำใจเด้อพี่น้อง นี่รถเนี่ยทำไมวันนี้มันรู้สึกเร็วดีจังฮะ อากาศมันเย็นฮะ โอ้ยไม้ อันตรายอันตราย เขี่ยไม้ทิ้งไปก่อน เล่นกระจกกูอีก อันตรายนักไม้เนี่ย ไปไกลๆเลยไม่อยากพบเจอ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหลังๆมันก็ ยังไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปด้านนอกเลยนะครับก็ถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับ ว่าขาหน้างานที่ผมทำอยู่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะ ก็อาจจะคืบหน้าช้าหน่อยนะครับบางที FC หรือว่าเจ้าของสวนหลายๆท่านดูอยู่โอ้ทำไมมันช้าจังอ๋อมันเป็นหน้าฝนนะครับดูเอานะครับหน้าฝนมันทำงานไม่เต็มที่นะบางวันก็ไม่ได้ทำบางวันก็ทำบางวันก็ทำอะไรน้อยอะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube BOY Excavator หรือว่าแฟนเพจ BOY Excavator นะครับพิมพ์ง่ายๆนะครับรถขุดรถบรรทุกจังหวัดจันทร์นะครับหรือว่า TikTok BOY Excavator นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ